สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งนะครับ การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ กระดานที่หนึ่งเราเป็นฝั่งหงายนะครับ เดินหลังนะครับ คู่แข่งเดินก่อน โอเคเปลี่ยนสีสันกระดานใหม่นะครับ <laughs> ตาลายเลยไหมครับทีนี้ <laughs> ตาลายเลยไหมเอ่ย ผมว่ามันตาลายนะแต่มันชัดอยู่แต่มันตาลายนะครับ เป็น อีปุ้มนะครับเขาเป็นอีปุ้ม ขึ้นไปครับ ก็ชัดดีนะชัดดีหรอก นะครับ กระดานที่หนึ่ง ฝากติดตามช่องคัมภีร์หมากฮอสใน YouTube นะครับ หากใครสนใจ แนวทางการเดินหมากฮอส ช่องคัมภีร์หมากฮอสใน YouTube นะครับ ฝากติดตามรับชม มีวิดีโอเป็นพันๆชุดรอท่านไปรับชมอยู่นะครับ ทั้งวิดีโอสั้นหนึ่งนาทีวิดีโอยาว แบบนี้ชุดแบบนี้นะครับแล้วก็ ไลฟ์สดซึ่งมีบันทึกวิดีโอไว้ย้อนหลังดูย้อนหลังได้นะครับไลฟ์สด กิจกรรมการเล่นหมากฮอสร่วมซ้อมหมากฮอสกับทางแอดมินนะครับ เข้าไปชมได้ช่องคัมภีร์หมากฮอส ใน YouTube นะครับ นะครับขึ้นมา โอเค เราจะเล่นแบบนี้นะครับให้กิน ให้กินปุ๊บเราก็ ค่อยต่อให้กินทีหนึ่ง ทีนี้กินตกไหนดีเอ่ย กินไปสามจุดก่อน ให้เขาหลบสิบหกมาสิบเอ็ด เราก็ตามมากินที่หมายเลขสิบหก อ่า เพราะว่าเขามาหมายเลขสามเขาเข้าฮอตหมายเลขสามเขาก็เสียเปรียบนะครับ เขาโดนกินคืน มาเลยครับ กินเลย ขึ้นไปครับ โอเคครับ อ่า นะครับ ก็ยอมแพ้ไป คราวนี้เราเดินก่อนบ้าง เดี๋ยวผมจะเดินย่อๆเป็นกองโจร อ่า เขาขึ้นมา อ้าว อุตส่าห์จะเป็นกองโจรซะหน่อย ทำไมดักทางผมเร็วแท้ <laughs> เอา ทิ่มไปเลยท่าน โอ้ ไม่ได้ขึ้นกองโจรเลยครับทีนี้ ขึ้นมาครับ เขาขึ้นมา อืม กลัวร่มก็กลัวนะ นะครับ กลัวร่มก็กลัว โอเคครับ ต่อไปครับ โอเค ต่อไปเลยดีกว่าเนาะ หมากเท่ากันนะครับ หมากเท่ากัน เดี๋ยวนะ ไปเข้าฮอตก่อน มาแล้ว ไป มาแล้ว เข้าฮอต มา นะครับ เอาละทีนี้ ขึ้นไปเตรียมค่าฮอตนะครับ เราแค่ขึ้นไปเตรียมค่าฮอตพอนะครับ เราอยู่ตรงนี้ ดึงสโตรกมาทางนี้ เข้าไม่ได้นะครับ เขาเข้าไม่ได้นะ โอเคนะครับ ชนะไป อ่ะมาดูเกมที่สามเกมที่สี่โอ้โหเห็นชัดเลยครับ พอเป็นหมากสีน้ำตาลนี่มันเห็นชัดนะครับสำหรับกระดานสีเขียว <laughs> โอเคข้อดีมันมีอยู่ตรงนี้นะครับคือ เวลาหมากสีน้ำตาลมันเล่นแล้วมันเห็นชัดเจน นะครับเป็นโจรไป เป็นกองโจร ว้าวเป็นตัวนี้ เป็นกองโจรเป็นกองโจร เตรียมยิงสองยิงสาม <laughs> ขึ้นไปครับ ขึ้นไป กระดานที่สามนะครับ อันนี้คือกระดานที่สาม กินฟรีหนึ่งหมาก เขาจะกินด้วยไหม สิบเก้าสิบห้าไม่แน่เขาอาจกินด้วย สิบเก้าสิบห้า ไม่กินนะครับ เขาไม่กินด้วย เขาได้เขาเลือกที่จะอุด เขาเลือกที่จะอุดลงไปครับ เราไปเข้าฮอตกินมา เรารอกินสามนะทีนี้ เราเตรียมแย่เก้าไปสิบสี่นะครับ เตรียมเอาเบี้ยเก้าสิบสี่แย่เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ เรากินเสร็จเราจะกินไปฝั่งไหนดีเอ่ย ฝั่งนี้ โอเค มันมีแผนรับสำรองอยู่ เพราะถ้ามากินไปฝั่งไปฝั่งหมายเลขยี่สิบเจ็ดเราจะโดนฆ่านะครับ เราต้องกินมาฝั่งนี้ อ่า โอเค คู่แข่งก็ยอมแพ้ไปนะครับ สีดำชัดเจน เออชัดดีนะครับ ชัดเจนกว่าสีน้ำตาล กับการตัดสีของเบี้ยนะครับ ผมหากระดานสีฟ้าแล้วมันไม่มีนะครับ <laughs> กระดานสีฟ้าไม่มี มาตรฐานก่อนนะครับพบอะไรไม่รู้นี่ กระดานที่สี่นะครับกระดานที่สี่แล้ว หลุดออกไป โอเคครับ มาครับ อืม ไปทางนี้ดีกว่า มันกินได้สองทาง เอาแล้วครับ ไปทางนี้ น่าจะหลุดเข้าฮอตแล้วล่ะทีนี้ หนึ่งมาหกไม่ได้แล้วเบียดสิบสี่ไปเก้าได้ เจ็ดมาสิบไม่ได้สิบเอ็ดมาสิบห้าสิบเอ็ดสิบหกไม่ได้ เหลือตัวนี้มา ตัวนี้มาเตรียมโดนร่มดีกว่าไหมนี่ สามเอ็ดยี่สิบเจ็ดเนาะเตรียมเตรียมร่มเนาะถ้าเขาลงมายี่สิบสองเราก็จะร่มสามสิบยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่นะครับนั่นตามแผนเลย สามสิบยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่ นะครับเตรียมร่ม อ่า เราก็ลงไปเข้าฮอตหลอกให้เขาขึ้นมาอีกตัวหนึ่งจึ๊กหนึ่ง เรียบร้อยโดนสองนะครับ อ่าเป็นแต้มสวยๆนะครับ เรียบร้อยครับผม